โอ้ย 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 โอ้ยนี่เธอลุกสิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
คุณที
เฮ้ย ทำงานมาก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ยังต้องให้มาคอยส่งข้าวส่งน้ำอยู่อีก สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีจ้า
อันนี้อาหารเย็นนะคะ
ขอบใจจ้า เออแล้วนี่บอสก็ฝากมาบอกไหมว่าจะกลับมากินข้าวเย็นด้วยหรือเปล่า
อืมอ๋อเขาบอกมาอยู่นะคะ เขาบอกว่าวันนี้เขามีประชุมอะค่ะ น่าจะกลับช้า ให้คุณน้ำกินได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอค่ะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เขาให้หนูมาเอาเอกสาร เขาบอกว่าอยู่บนโต๊ะที่ห้องทำงานนะคะ เป็นซองเอกสารสีน้ำตาลค่ะ
อ๋อได้จ้ะงั้นเธอนั่งรอก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันไปหยิบมาให้
ค่ะ
นี่จ้ะ ใช่ซองนี้หรือเปล่าเห็นมีอยู่ซองเดียวบนโต๊ะ
ขอดูหน่อยนะคะ ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ดีจ้ะ ขับรถดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมคุณไม่กินข้าวรอผม ผมออกไปดูงานข้างนอกอะเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่คุณทีคุณจะโมโหทำไมเนี่ย
จะไม่โมโหได้ไงก็ดูคุณสิ
อะไร ก็ฉันแค่กินข้าวเอง
ก็นั่นแหละคุณกินข้าวไม่รอผม
เอ้า ก็คุณฝากบอกเลขามาบอกว่าให้กินก่อนได้เลยเย็นนี้คุณมีประชุมไม่ต้องรอ
ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ผมบอกว่าวันนี้ผมไม่มีประชุม และพอดีโซเฟียเขากลับมาบ้านผมก็เลยให้โซเฟียมาแวะซื้อที่ร้านประจำ ผมกลับมาจะได้กินเลยคุณจะได้เริ่มทำกับข้าว
ไม่ค่ะคุณทีเลขาของคุณเนี่ยบอกว่าให้ฉันกินได้เลยเขากลับช้าไม่ต้องรอ
โซเฟียเขาไม่เคยทำงานผิดพลาดนะ ผมว่าคุณสื่อสารกับเลขาผมผิดแล้วล่ะ ไม่กินก็ได้ โถ่เอ้ย ทำงานอ่ะร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเมียไม่เคยสนใจใยดีเลย
เดี๋ยวก่อนคุณทีคุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะกลับมาก่อนคุณที โอ๊ย อะไรกันเนี่ย อ้าวโซเฟีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
อ้าวแล้วนั่นใคร
นี่เป็นช่างที่จะมาล้างแอร์ให้ค่ะ พอดีเห็นบอสเขาบอกว่าแอร์ไม่ได้ล้างหลายเดือนแล้วอะค่ะ เฟียก็เลยเรียกช่างมาให้
อ๋อ งั้นก็เชิญเลยจ้ะ
แอร์ตัวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
งั้นขออนุญาตนะครับ
เชิญเลย
อืม งั้นเดี๋ยวเฟียขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีต้องรีบกลับไปเคลียร์งานที่ออฟฟิศอีกอะค่ะ
จ้ะขอบใจนะ
ขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ โอ๊ย นี่เธอระวังนะ
เสร็จแล้วครับ
โอ๊ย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  อุ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ๊ยเธอลุกได้แล้วอุ๊ย
โอ๊ย ผมลุกไม่ได้ครับ เหมือนแขนผมจะหักเลยครับ
โอ๊ย โอ๊ยจะทำกันยังไงเลยทีเนี้ย
โอ้
โอ๊ยลุกเถอะ
โอ
โอ๊ย้
ย
อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ยนี่เธอลุกสิ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ๊ย
ฮะ
คุณที คุณอย่าเข้าใจผิดนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิเธอ
เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอ เอาผู้ชายเข้าบ้านตอนที่ผมไปอยู่บ้านเนี่ยนะฮะ
คุณทีน้องเข้ามาล้างแอร์ให้แล้วเขาพลาดเขาตกลงมาใส่ฉัน ก็เลยทับอย่างที่เห็นนี่ไง
โกหกหน้าด้านๆ
ฉันจะโกหกคุณทำไมคุณทีแล้วไอ้ช่างแอร์ที่มาล้างเนี่ยก็เลขาของคุณหามาไม่ใช่เหรอถ้าคุณไม่เชื่อก็ไปถามเลขาคุณดูสิ
ผมไม่เชื่อ วันนี้โซเฟียเคลียร์งานกับผมที่ออฟฟิศทั้งวันแล้วจะให้เขามาหาคุณได้ไงอะฮะ
ก็แล้วแต่คุณละกันถ้าคุณเชื่อคนอื่นมากกว่าฉันอ่ะก็เชิญ
คุณ คุณมาคุยให้รู้เรื่องก่อน น้องน้อง โถ่เว้ย
บอสกลับมาแล้วเหรอคะ นี่งานใกล้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็ดี จะได้คุยกันยาวๆ
คุณน้ำ
แกทำแบบนี้ต้องการอะไร
ทำอะไรคะ เฟียงไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ก็เรื่องข้าวนั่น แกบอกให้ฉันกินก่อนได้เลย ทั้งๆที่คุณทีบอกว่าให้รอกินพร้อมกัน
อันนี้เฟียว่าคุณน้ำน่าจะเข้าใจผิดแล้วนะคะ เพราะว่านั้นเฟียก็บอกแล้วว่าคุณทีไม่ได้มีประชุมค่ะ
นี่แก
ทำไมคะ จริงๆเฟียยอมรับก็ได้ค่ะว่าเฟียใส่ร้ายคุณ
แล้วอีเรื่องช่างแอร์นั่น
ก็บอสเขาบอกเองนี่คะว่าแอร์บ้านเขาไม่เย็นน่ะ เฟียก็เลยจ้างช่างไปให้ เฟียผิดเหรอคะ นี่เฟียหวังดีนะคะเนี่ย
นี่แกต้องการอะไร
ก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกค่ะแค่ไม่ชอบที่บอสต้องให้ฉันคอยไปส่งน้ำส่งข้าวดูแลคุณอย่างเงี้ย แค่งานที่ออฟฟิศฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ยังต้องมาคอยนั่งดูแลคุณอีก ฉันก็เลยคิดว่าถ้าบอสเลิกกับคุณไปได้อะก็ดีเหมือนกัน งานฉันจะได้เบาลง
ก็ดี ฉันจะให้คุณทีไล่แกออก
เอาเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าคุณทีจะเชื่อเมียแบบคุณ หรือจะเชื่อเลขาที่ซื่อสัตย์แบบฉันโอ๊ย
นั่นแกทำอะไรอ่ะ ฉันบอกให้หยุด
โอ๊ย
ฉันบอกให้หยุดไง
โอ๊ย
หยุด
โอ๊ย
นี่คุณทำอะไรเลยค่ะผมอะ
คุณทีช่วยเฟียด้วยนะคะ คุณน้ำเขาจะให้เฟียยอมรับผิดอะค่ะ แต่เฟียไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่แกยังจะโกหกอีกเหรอ
คุณพอได้แล้ว
คุณก็ดูหน้าเด็กคนนี้สิคะ มันใส่ร้ายฉัน
คุณทีก็ดูคุณน้ำสิคะ พอเฟียไม่ยอมรับอ่ะ เขาก็มาบังคับเฟียทำอย่างเงี้ยค่ะ คุณทีต้องให้ความยุติธรรมกับเฟียนะคะ
ความยุติธรรมเหรอ เดี๋ยวฉันจะคืนให้ นี่แกต้องการอะไร
ก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกค่ะ แค่ไม่ชอบที่บอสต้องให้ฉันคอยไปส่งน้ำส่งข้าวดูแลคุณอย่างเงี้ย แค่งานที่ออฟฟิศฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว โอ๊ย
นั่นแกทำอะไรอ่ะ ฉันบอกให้หยุด
โอ๊ย โอ๊ย
ฉันบอกให้หยุดไง
ฉันไม่นึกเลยนะว่าเด็กอย่างเธอจะกล้าโกหกฉัน นับตั้งแต่วันนี้ฉันไล่เธอออก
เออ ออกก็ได้วะ ใครมันจะอยากทำงานอยู่ในบริษัทที่ใช้แรงงานกับหมูหมาอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ย
คุณ ผมขอโทษนะ อย่างอนสิ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
คุณนั่นเหรอ จะมีเวลาว่างพาฉันไปเที่ยวน่ะ
มีสิ ตอนนี้ผมแปลนงานไว้แล้ว ยกโทษให้ผมเถอะนะ นะ
ก็ได้ ถ้าคราวหน้านะ คุณไปเชื่อคนง่ายอย่างนี้อีก ฉันจะดึงหูให้ขาดเลย
จ้า ไม่เชื่อแล้วจ้ะหืม เชื่อเมียคนเดียว
ประธาน ประธาน ถ้าไอ้ยามนี่เป็นประธานนะ ผมนี่ ดาราฮอลลีวูด
ท่านประธานคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ มีคนทำร้ายรปภอาการสาหัสเลยนะคะ
ฮะ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับ งั้น รบกวนให้คุณเอฟเนี่ยดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ทีนะครับ
แล้วจะให้จัดการหารปภมาแทนไหมคะ
อืม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ยังไงก็ให้คุณเอฟเนี่ยเตรียมชุดรปภไปให้ผมที่ห้องทำงานด้วย ขอไซส์เดียวกับผมนะครับ
ค่ะ
แสดงบัตรด้วยครับ
เอ่อ พี่สุดหล่อคะ คือขอฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ก่อนจะเข้าต้องแสดงบัตรด้วยครับ
อืม ผู้จัดการเขาไม่ได้แจ้งหรอคะว่าฉันมาทำงานเป็นวันแรกอะ
ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ต้องแสดงบัตรก่อนนะครับ กรุณาทำตามกฎด้วยครับ
กดบ้ากดบอเลยวะ
กรุณาเอาขาคุณออกเลยครับ
นี่ แกกล้ายังไงอะมาผลักฉันออกแบบเนี้ย นี่แกไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าฉันกับพี่บิ๊กเนี่ยเป็นอะไรกัน ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ฉันกับพี่บิ๊กเนี่ย เราเป็นแฟนกัน โอ้ย เป็นยังไงล่ะ กลัวละสิ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้พี่บิ๊กมาจัดการแก
ผมยังยืนยันคำเดิม ไม่ว่าจะเป็นใครก่อนเข้าบริษัท ก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวก่อน
นี่ แกเป็นแค่ไอ้รปภกระจอกกระจอกเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ได้ ไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่บิ๊กเดี๋ยวนี้แหละให้มันไล่แกออก คอยดู พี่บิ๊กค่ะ พอดีป๊อปถึงบริษัทแล้วค่ะ แต่อียาไม่รปภอะไรเนี่ยมันไม่ให้ป๊อปเข้าอะค่ะพี่บิ๊กรีบมาจัดการให้ป๊อปหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ ป๊อปรออยู่ด้านหน้านะคะ ค่ะ เจอดี อ๋อนี่ไอยาม ฉัน ถามอะไรกันหน่อยสิ แกทำงานตากแดดตากลมทั้งวันแบบเนี้ย ไม่ร้อนบ้างหรอ นี่เอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวฉันช่วยแกดับร้อน เนาะตามนี้นะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรหรอ ก็ดับร้อนให้แกไงก็ดับร้อนไงดับร้อน
หยุด ทำไมคุณทำนิสัยแบบนี้ครับ
ทำไม ก็แกทำนิสัยแย่ๆกับฉันก่อนไง อุ๊ย ฉันเพิ่งสังเกตอ่ะ นี่ อุ๊ยเปียกหมดเลยอ่ะ ฉันต้องหาอะไรมาเช็ดให้แล้วอะ อะไรดีนะฉันดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะอุ้ยตัวเปียกหมดเลย คิดออกละแป๊บหนึ่งนะ เช็ดให้ไอ้เช็ดให้นะเช็ดให้นะ
ฮะ นี่ ผมถามคุณจริงๆนะ คุณเป็นพนักงานที่บริษัทนี้จริงๆเหรอ ฮะ ทำไมถึงทำนิสัยแย่ๆต่ำๆแบบนี้ล่ะครับ
ทำไม ก็แกทำนิสัยต่ำๆแย่ๆใส่ฉันก่อนอะ
ถ้าคุณยังทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีก ต่อไปนี้คุณจะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะครับ
นี่ แกเป็นแค่อียามกระจอกกระจอกเนี่ย มีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ว่าฉันจะไม่ได้ทำงานที่นี่ฮะ หอ ยังอยากโดนอีกใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเถอะโดนแค่นี้มันยังไม่สำนึกใช่ปะ
ป๊อป นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงไม่เข้าไปข้างในสักที
ก็อียามนี่สิคะมันไม่ให้ป๊อปเข้าไปอ่ะพี่บิ๊กจัดการให้ป๊อปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย ไอ้ยาม แกกล้าดียังไงวะ ไม่ให้แฟนฉันเข้าไปข้างในอ่ะ อยากโดนไง หรือว่า แกอยากตกงาน ฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ ไล่มันออกเลยค่ะ
นี่พวกคน เสียงดังโวยวายมีเรื่องอะไรกันคะ
ก็ไอ้ยามเนี่ยสิครับ ไม่ยอมให้แฟนผมเข้าไปข้างในครับ ไง งงนะสิไอ้ยาม เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับคนระดับสูงอย่างฉัน ฉันเนี่ย เป็นถึงระดับผู้จัดการของที่นี่ แกนี่มันตาถ่วงจริงเลยนะ อยากตกงานไง
นี่สรุปจะเข้าไปได้หรือยังคะพี่เมฆตรงนี้มันร้อนมากเลยค่ะพวกเราไม่เหมาะกับอากาศอะไรร้อนๆแบบนี้แล้วค่ะแดดก็แรงแบบนี้เราสองคนเนี่ยเหมาะกับห้องแอร์มากกว่า
ได้สิจ๊ะน้องป๊อป ไอ้ยาม แกหัดจำใส่สมองอันน้อยนิดของแกไว้ด้วยนะ ว่าคุณผู้หญิงคนนี้ ไม่จำเป็นต้องแลกบัตรอะไรทั้งสิ้น
ถ้าแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องมีกฎของบริษัทแล้วมั้งครับ
กฎอะไร กฎอะมีไว้แหกเว้ย ฉันตำแหน่งใหญ่กว่าแก ฉันสั่งอะไรแกก็ต้องทำตาม ถ้าไม่งั้นนะ แกจะโดน
คุณบิ๊กคะทุกคนต้องทำตามกฎนะคะ
แล้วไงครับคุณเลขา จะมีใครกล้าทำอะไรผม แกกล้าเหรอ หรือว่าคุณเลขากล้าครับ ท่านประธานบริษัทที่เนี่ย ยังไม่กล้ากับผมเลย เชื่อไหมครับว่าประธานบริษัทที่เนี่ย เขายังไม่เคยเข้าบริษัทที่นี่เลย หน้าตาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมเนี่ย ตำแหน่งใหญ่กว่าพวกคุณ จะใช้ให้คุณทำอะไร คุณก็ต้องทำตาม ถ้าไม่งั้นนะเจอดีแน่
แต่ว่ารปภที่คุณด่าอยู่เนี่ยเขาเป็นถึงประธานบริษัทนี้นะคะ
ฮะ
ประธาน ประธาน ประธานว่ะโอ้ยคุณเอฟ ผมจะบอกอะไรให้ฟัง ถ้าไอ้ยามนี่เป็นประธานนะผมนี่ ดาราฮอลลีวูด
นี่ สงสัยคุณจะว่างมากถึงขั้นดูละครมากจนเกินไปแบบประธานปลอมตัวมาเป็นรปภ ดูหนังสั้นใช่ไหมเพจหนังสั้นเยอะเกินไปสิโอ้ย
เอ อ นี่ มันมีแต่ในละครเท่านั้นแหละครับ
อืม
ชีวิตจริงอ่ะไม่มีหรอกครับคุณเอฟ
นี่คุณบอกสุนัขเนี่ยสุนัขก็ยังไม่เชื่อเลยค่ะ
งั้นแสดงว่าพวกคุณก็เป็นสุนัขเหรอคะ พวกคุณถึงไม่เชื่อ
นี่ พี่บิ๊ก ไอ้ใหญ่เลขานี่มันว่าเรานะคะ
นี่ คุณเอฟ มันจะเกินไปนะครับ ขอโทษผมกับแฟนเดี๋ยวนี้
คุณบิ๊กครับ คุณพอจะรู้จักชื่อท่านประธานไหมครับ
รู้สิวะ ชื่อประธานทั้งคน ทำไมจะไม่รู้ ก็แค่ไม่เคยเห็นหน้าแค่นั้นแหละ
และท่านประธานชื่ออะไรครับ
ถามโง่ๆก็ชื่อคุณชัชนวีไงวะจะรู้ไปทำไม
งั้นพวกคุณสองคนเนี่ยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่าชื่อเดียวกับท่านประธานหรือเปล่า
มันจะเป็นไปได้ยังไง โอ้โธ่อย่ามาหลอกผมเลย ป๊อป
ฮะ
พี่ตาลายหรือเปล่าป๊อปช่วยพี่ดูหน่อยดิ เหมือนไหม
เออ ป๊อปไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์แต่มา พี่ดูเลย
เอ่อ
เออ ประธานจริง
<laughs>
ประธานจริง
ท่านประธานครับ เมื่อสักครู่เนี่ย มันเป็นการซ้อมละครนะครับ
ใช่
<laughs> เมื่อกี้เพิ่งดูหนักมานะ
พอนะครับคุณบิ๊ก นี่คุณเป็นถึงผู้จัดการ แต่ทำอวดเบ่งใช้อำนาจแบบนี้เหรอครับ
เออ ขอขอโทษนะครับท่านประธาน พอดีว่า พวกผมสองคนไม่ตั้งใจอะครับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับท่านประธาน
ผมคงให้คุณอยู่ที่บริษัทเราไม่ได้ ยังไงก็ต้องไล่คุณออก ส่วนคุณ เพิ่งมาเป็นพนักงานวันแรกใช่ไหมครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณคงไม่ได้ทำที่นี่หรอกครับ ผมขอไล่คุณออกเหมือนกัน เชิญพวกคุณสองคน ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้ครับ
ท่านประธานครับอย่าไล่ผมออกกันนะครับ ถ้าจะไม่รับก็รับไม่ต้องรับป๊อปคนเดียวก็พอครับ
เชิญครับทั้งสองคน
ก็ฉันบอกพวกคุณแล้วไงคะ พวกคุณก็ไม่เชื่อเองอะคนอื่นเขาก็เชื่อกันหมด ก็คงมีแต่สุนัขเท่านั้นแหละค่ะ ที่ไม่เชื่อ จริงไหมคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
บ๊อบ สวยเลยตกงานเลยไหมพี่อ่ะโอ้โหเป็นผู้จัดการแท้ๆ
โอ้
โอ้ย เฮ้ยเป็นไงล่ะ ดูละครเยอะไปไหมล่ะไอ้หนังสั้นเนี่ยเฮ้ย
ก็ดูเยอะๆเขาก็ได้ยอดวิวไงไปไหนเล่า
เอ้าลืมไปเขาให้ออกกันดีกว่าไป
ไม่ไปเก็บของ